Obster on Tour นี้เราจะตามผู้ชายไปอัมพวาไปช่วยเขาตามหาเตียงนอนไปกันเลยครับ
พอน้องนิวบอกว่าอยู่ที่อัมพวาที่พักสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปดอกไม้ เราก็ตามไปสิครับ ก็ขึ้นทางด่วนไปกันเลยครับ จากกรุงเทพนะครับเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็มาถึงที่ Damnernpawa ครับ รถคันนี้น่ารักมากๆครับ เป็นคนรถรับส่งจากที่จอดรถนะครับ มายังที่ที่พักครับ พอมาถึงตรงที่เช็คอินแล้วเราก็เดินตามน้องนิวไปดูดีกว่าครับว่าที่พักเป็นยังไงกันบ้างนะ
เปลี่ยนรองเท้าเลยอ่ะ อ๋อ เป็นที่สำหรับเก้งกวาง มีเก้งกวางด้วย นี่ดูคนขับรถจาก reception ดีเห็นแล้วเมื่อกี้ เป็นคนขับรถแล้วเมื่อกี้
ที่พักร่มรื่นมากๆเลยครับ แล้วก็บรรยากาศดีจริงๆครับ เขียวๆสวยมากครับ เดี๋ยวเราตามไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าในห้องจะเป็นยังไงบ้างนะ จะบอกว่าถ้าใครชอบถ่ายรูปที่นี่มีที่ถ่ายรูปให้ถ่ายกับต้นไม้เขียวๆสวยๆเยอะมากเลยครับ แล้วก็แม้กระทั่งในห้องยังบรรยากาศดีมากๆเลย ตามไปดูกันเลยครับ ตามน้องนิวไปเลย
ไม่มีคอน
แล้วนี่ก็ผมเองครับ <laughs> เดินตามน้องนิวไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ไปไปไปตามมาเลยครับ ตามมาเลยครับ ตามขึ้นมาเลยครับ เอาไม่ขึ้นมาล่ะ มาเร็ว มาเร็ว วิ่งตามน้องนิวไปครับ
เธอ เราเอาของมาให้เธอ โอ
ดูบรรยากาศของห้องสิครับ ตกแต่งได้แบบ ละเมียดละไมมากๆอะครับ ละเอียดมากๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นคุณภาพดีมากๆเลยครับ โอ้มีทางไต่ขึ้นไปข้างบนด้วยครับ เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะว่าเป็นยังไง จริงๆ ห้องนี้เป็นเหมือน Family Room ครับ จริงๆ มันสามารถนอนได้ถึง 4 คนเลย โอ้ ข้างบนบรรยากาศก็น่ารักนะครับ เหมือนห้องใต้หลังคา น่ารักมากๆเลยครับ ต่อมาเรามาดูบรรยากาศห้องน้ำครับ โอ้โห ห้องน้ำก็น่ารัก น่าอาบน้ำที่นี่มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกนะครับว่าเป็นยังไงกันต่อ บรรยากาศตรงระเบียง เดี๋ยวเราไปดูริมระเบียงกันดีกว่าครับ ดูสิครับ บรรยากาศสวยมากๆครับ มีที่ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็ <laughs> ผมก็ต้องถ่ายตรงนี้ซะหน่อยเนอะ ดูสิครับ บรรยากาศดี ภาพสวยมากๆเลยครับ แล้วเราก็เดินไปดูบรรยากาศส่วนอื่นๆของโรงแรมกันนะครับ มันก็จะมีที่พักแบบหลายประเภทครับ น่ารักมากๆ จะบอกว่าแปลกดีครับ ไม่คิดว่าที่อัมพวาจะมีที่พักน่ารักน่ารักอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่าตรงสระว่ายน้ำ ตรงนี้จะเดี๋ยวเดินไปจะมีสระว่ายน้ำเนี่ยครับ ก็เห็นบอกว่าเป็นน้ำอุ่น เหมือนแช่ออนเซ็นเลย แล้วดูห้องฝั่งตรงข้ามก็น่ารักมากๆ ดูสิครับ บรรยากาศน่ารักจริงๆครับ อยากให้มีโอกาสนะครับ อยากให้ลองแวะมากันครับ อยากให้มาพักกันลองมาพักกันสักคืนนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศดูนะ
ไปเขาปิด บ้านเขาปิด
ดูสิครับตรงนี้ก็น่ารักมากๆผมก็อดไม่ได้ที่จะถ่าย ห้องเหมือนห้องฮอบบิท <laughs> ครับถ่ายไว้ซะหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันตรงทางเดินไปที่จอดรถครับเมื่อตอนเข้ามาไม่ได้ถ่ายนะ ทางนี้ครับแต่งเป็นคริสต์มาสแล้วเตรียมตัวพร้อมสำหรับ holiday แล้วครับ เฮ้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  ขอเล่นหิมะซะหน่อยบลูนี่แน่นี่แน่ <laughs> โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะครับ แล้วอย่างที่น้องนิวบอกไว้ว่าจะพาไปเที่ยวนะครับก็เราจะไปกันที่ไหนนะอาจจะถึงแล้วจากที่พักนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็มาถึงกันแล้วครับ เดี๋ยวจอดรถก่อนเดี๋ยวจอดรถก่อน ที่นี่นะครับชื่อ The Blooms Orchid Park ครับก็คือเป็นแบบสวนดอกไม้สวนกล้วยไม้ครับแล้วก็ที่นี่จะเสียค่าเข้าประมาณ200 บาทเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้มัน4 โมงกว่าๆแล้วแล้วเขาจะปิดกี่โมงเขาบอกว่า ปิดประมาณ6 โมงนะครับ5 โมงครึ่ง6 โมงก็ถ้าแสงหมดเขาก็ปิดนะครับประมาณนี้เห็นบอกว่าเนี่ยครับเหมือนแบบช่วงโควิดน่าจะปิดไปแล้วก็เหมือนเขาตกแต่งเพิ่มเติมใหม่แล้วก็ เพิ่งเปิดมาตอนประมาณวันที่5 ธันวานี่เองครับสแตมป์ซะหน่อยนะครับ ที่นี่ร่มรื่นมากๆครับและดอกไม้ก็สวยมากๆจริงๆนะครับแล้วเราก็มี mission ของวันนี้ด้วยเพราะว่าเราเห็นรูป reference ของคนอื่นครับเดี๋ยวเราจะไปตามหากันนะครับเพราะว่าน้องนิวเนี่ยมีจุดประสงค์ว่า เราจะไปตามหาตรงที่มันเป็นเตียงนอนแล้วเป็นแบบ พุ่มดอกไม้พุ่มไม้ใบไหมหรือดอกไม้สวยๆเหมือนในรูปครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่ารูป reference เป็นยังไง
คือจริงๆจุดประสงค์คือไอ้นิวจะไปถ่ายกับเตียงนอนใช่ป่ะ เราจะแก้ผ้าทำไม
นี่แบบนี้เลยครับแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราตามน้องนิวไปเลยครับ
นะ ตามล่าหาเตียงนอนในรูปนะครับ อ๋อเออตรงนั้นสวยดี นี่ไงอยู่ทางอ๋อมีซุ้มด้านนู้นด้วย อ้าวไปข้างใน ก็บอกให้ไปด้านโน้นนี่นา ตามไป นิวจะไปถ่ายกับเตียงนอน เราจะตามล่าหาเตียงนอนกันนะไม่สนใจวิวอย่างอื่นเลย อ๋ออ่ะ ไม่สนใจวิวอย่างอื่นเลย หาอยู่อย่างเดียวเลย อ่ะโอเค
บรรยากาศสวยมากๆ แต่น้องนิวก็ไม่สนใจ เพราะจะตามหาเตียงนอนให้เจอครับ ก่อนที่แสงจะหมดนะครับ เฮ้ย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 เอาวิ่งไปแล้ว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 เฮ้ยรอก่อนดิวะรอก่อน <laughs> มันปล่อยลิงเข้าป่าเลยครับ <laughs> คือระหว่างทางเราก็มีถ่ายรูปเก็บไปบ้างแหละครับ ไม่ใช่ว่าเดินตามตลอด แล้วก็มีย้อนกลับมาถ่ายทีหลังด้วย ก็ตามไปดูใน IG ของผม Obster ได้นะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศสวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะบอกว่า เราก็ถ่ายรูปไว้บ้างละครับ ไม่ใช่ว่าเดินอย่างเดียวนะ แต่ว่า ตอนนี้mission ของเราก็คือต้องไปตามหาเตียงนอนจริงๆครับ หลงทางหลงทางหลงทาง พอผ่านมาถึงบ่อน้ำตรงนี้แสงย้อนแสงสวยมากๆเลยครับ ก็เลยบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อย แต่จริงๆแล้วคือ <laughs> เดินตามจนเริ่มเหนื่อยแล้วก็เลยแบบหาทางอู้ <laughs> ขอพักนิดนึงนะ ดูสิครับบรรยากาศสวยมากๆ อย่างที่บอกครับ ตามไปดูรูปผมได้ใน IG Obster นะครับ
แล้วเราก็ยังหาเตียงนอนไม่เจอเลยอะ <laughs> เดี๋ยวตามเขาไปก่อนนะ <laughs> ว่าอันสุดท้ายแน่ๆเลยเตียงนอนเนี่ยเดี๋ยวนะนี่คือไปสวนเพาะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบเป็นสวนเพาะเขาอะที่เขาเพาะแบบ อะไรนะ ที่เขาเพาะต้นไม้ที่เขาเพาะกล้วยไม้อะครับ ดูมันวิ่งไปโน่นแล้วตามล่าหาเตียงนอน ไปไหนละ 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 อ๋อตรงนี้ไง เจอแล้ว มา เจอแล้วทำหน้าดีใจหน่อยสิ โอเคทำหน้าดีใจหน่อย
ถึงเราจะเจอเตียงนอนแล้วแต่คนเยอะมากๆเลยครับ เราก็เลยเดินมาถ่ายรูปบรรยากาศแถวๆที่อื่นก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปตอนคนเริ่มน้อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้แสงยังมีอยู่นะครับ ก็มันมีจุดถ่ายรูปอีกเยอะแยะมากมายเลยครับหลายจุดเลยครับตะกี้จะบอกว่าจริงๆเราถ่ายตรงทางเข้าแล้วก็ย้อนไปเข้าอีกทางหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับทางที่เราเข้าเลยเสียดายจังแบบถ้าเราเดินมาตั้งแต่แรกนะแต่อย่างว่านะเพราะว่าตะกี้คนเยอะจริงๆครับเราก็เลยอาจจะเขินๆนิดนึงก็เดี๋ยวเราตามไปดูรูปตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้ก็สวยครับเห็นไหมครับบรรยากาศดีมากๆแล้วก็มีที่ถ่ายรูปเยอะมากจริงๆครับ
เอาท้าใครมา เฮ้ยเหมือนเป็นดาราเลยว่ะ มีตากล้องตั้ง3 คนแน่ <laughs> เออตลกดี อ่ะ เอาล่ะงานถอดเสื้อก็มานะครับ
เราก็ต้องมี mission นะครับชอบรูปซ้ายหรือรูปขวามากกว่ากันครับ <laughs> แล้วเราก็ได้รูปบรรยากาศสวยๆจริงๆที่ถอดเสื้อเพราะว่าเสื้อไม่เข้ากับดอกไม้จริงๆครับแล้วก็ ก่อนกลับเราก็แวะไปถ่ายรูปตรงที่เตียงนอนอย่างที่เราต้องการครับเย้ แล้วเราก็กลับไปทานอาหารกันที่โรงแรมนะครับที่นี่นอกจากมาพักแล้วจะบอกว่าร้านอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยครับบรรยากาศตรงที่เขาประดับไฟไว้ตอนนี้เปิดไฟเรียบร้อยแล้วสวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารข้างในกันดีกว่าครับ บรรยากาศของร้านน่ารักมากๆครับแล้วก็คนก็พอสมควรตรงมุมสุดด้านโน้นก็มีวงดนมีดนตรีเล่นด้วยครับไม่ใช่วงมีคนเดียว แต่จะบอกว่าบรรยากาศดีจริงๆครับ แล้วก็มาลองดูเมนูนะครับก็ผมเปิดแบบเร็วๆแล้วกันนะ ลองดูมันมีอาหารหลายอย่างมากเลยแล้วจะบอกว่าคือผมอะไม่ได้ถ่ายตอนชิมทุกอย่างนะแต่จะบอกว่าอาหารที่นี่รับรองว่าอร่อยจริงๆครับราคาก็ถือว่าใช้ได้เลยเพราะว่าที่นี่ใช้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เราเที่ยวด้วยกันได้ด้วยเพราะฉะนั้น ราคาถึงได้ดีมากๆเลยครับเดี๋ยวไปดูอาหารกันดีกว่าว่าเราสั่งอะไรบ้าง อันนี้คือปลาหมึกครับปลาหมึกแดดเดียวมั้ง แล้วก็น้ำพริกครับ เออมันไม่ใช่น้ำพริกไหมเหมือนมันคือหลน มันคือหลนปูนะครับ แล้วอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรมันคล้ายๆกับกระเบื้องแต่มันเป็นหมูอร่อยมากๆเลยครับ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ เนี่ยครับดูสิครับมันเหมือนกระเบื้องเนาะที่เขาทำนะครับแต่ว่าไม่ใช่แล้วก็มีแบบมายองเนสข้างบนอร่อยจริงๆอันนี้กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาก็อร่อยครับ ดูสิครับโอ้โฮน่าทานทุกอย่างเลยอันนี้คือ สามชั้นทอดน้ำปลาครับ หรือทอดสมุนไพร อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆแล้วก็มีกุ้งด้วยข้างบนเดี๋ยวเราไปทานกุ้งให้ดูดีกว่าคือกุ้งที่เนี่ยครับเป็นเหมือนพล่ากุ้งแล้วเขาใช้กุ้งตัวใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยพล่าพอเป็นพล่าครับเขาก็เหมือนแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้ สุกแต่ไม่สุกแบบ มากนักอะเออสุกแล้วแบบกำลังดี เดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่านะ คือสุกนิดหน่อยแล้วก็มีความดิบยังค้างอยู่ครับอร่อยมากๆครับน้ำจิ้มที่ราดมาก็เด็ดจริงๆครับ นี่ น่าทานมากๆครับอร่อยมากๆด้วยครับคือถ้าใครมีโอกาสแนะนำว่าลองไปทานที่นี่ก็ได้ครับถ้าไม่ได้ไปพักนะครับ
เอาแช่น้ำปลามันจะกินเลย เป็นไงบ้าง
อ๋อเขาเป็นกุ้งผ้าเนี่ยอะไรพี่อ๋อ
จิ้มน่าจะดีเนาะ นี่ครับอุ้ยอ้าว กุ้งมันยังไม่ตายเหรอ กุ้งมันยังไม่ตาย นี่
แล้วก็ถึงเวลาผมชิมบ้างแล้วครับจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างเลยอยากให้มาชิมจริงๆครับถ้ามีโอกาสแวะมานะครับ
อ๋อมันจะเป็นแบบ
แบบผ้า
เป็นเหมือนแบบกึ่งๆดิบๆ อืม เดี๋ยวขอน้ำใส่หน่อย
เยอะๆเลยไม่ต้องหน่อย
อืม อร่อยเหมือนพล่าเหมือนกินกุ้งแช่น้ำปลาเลยอ่ะ
และเราก็ปิดท้ายกันด้วย <laughs> ของหวานนะครับโอ้โหดูสิครับคือ ไม่ต้องเถียงกันเลยครับว่าจะทานผลไม้ประเภทไหนนะครับบิงซูครับเราก็ผลไม้มีให้เลือกเยอะซอสก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลย อร่อยจริงๆครับ ขนมที่นี่ก็ใช้ได้ครับคือถ้าไม่อยากทานอาหารแวะมาทานขนมก็ยังดีบรรยากาศดีมากนั่งติดริมน้ำเลยครับ เนี่ยดูสิน่าทานขนาดไหนล่ะ เอาสิเอาสิ อิ่มกันจุกๆเลยครับวันนี้ครับ <laughs>
น้ำมึงไม่เป็นสายเลยอ่ะ
เอ้ยตลกดีว่ะ กินเลยนะเอาเลยมาตัก
ด้วยความที่ขนมอร่อยจริงๆครับเราก็เลยสั่งอีกอย่างหนึ่งนะครับแป้งอันนี้เหมือนโรตีนะครับแต่ใส่พิมพ์ของวัฟเฟิลจะบอกว่าแบบสร้างสรรค์ได้ดีมากๆเลยครับเมนูนี้ก็อร่อยมากๆเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ชิมกันสักหน่อย
ดีไหม ตอนแรกคิดว่าจะจบไงปรากฏว่าขนมอร่อยก็เลยกินเพิ่มอีก อืม อร่อย อ่ะคราวนี้ไปจริงๆละ บ๊ายบาย
ขากลับนะครับเราก็เดินลัดริมน้ำกลับไปที่ห้องพักกันนะครับ ก็มีทางออกริมน้ำครับบรรยากาศดีมากๆเลย แต่ถ้าเดินคนเดียวก็คงแบบมืดๆเหมือนกันเนาะ <laughs> ครับแต่บรรยากาศสวยครับเดี๋ยวเราไปดูริมน้ำกัน แล้วก็จะบอกว่าดึกๆก็มีคนว่ายน้ำอยู่เลยครับเออ บรรยากาศดีครับ แล้วก็น้ำอุ่นด้วยน้ำอุ่นด้วยครับ แล้วเราก็เนี่ยครับตอนผ่านมาตอนนั้นเราเห็นว่ามีแบบเรือลำเบ้อเริ่มเลยแล้วก็ตรงประภาคารเปิดไฟด้วยครับสวยงามมากๆเลยแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะไปนอนกันแล้วนะ ดูสิครับบรรยากาศดีมากๆครับแล้วอยากให้มาเพราะว่าที่นี่มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายมากมายจริงๆครับ
มาแล้วก็
ถึงห้องนอนแล้วม่านก็เป็นแบบ automatic นะจะบอกให้ คืนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ Good night กันนะครับ
อ้าว โอเค Good night.
ตื่นเช้ามานะครับเราก็ทานอาหารก่อนก่อนจะตีรถกลับนะครับจะบอกว่าอาหารเช้าก็อร่อยมากๆเลยครับแล้วก็โอ้โหดูเยอะแยะน่าทานมากๆเลยและทริปนี้ผมก็ต้องขอปิดทริปก่อนนะครับต้องขอขอบคุณสิพลนิวและโน้ตนะครับที่ช่วยผลัดกันเป็นตากล้องขอขอบคุณดำเนินพวานะครับแล้วก็ The Bloom Orchid Park ครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ